ดีค่ะ วันนี้นะคะ เช้าวันนี้เช้าสดใสวันนี้มาออกกำลังกายที่ริมบึงพลาสติกนะคะ มีคนเป็นจำนวนมากเลยนะคะ มาวิ่งออกกำลังกายนะคะ ดูคึกคักสดชื่นแจ่มใสอากาศดีสบายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ที่ล้อมรอบบึงนะคะ เขียวชอุ่มสวยงามมากเลยนะคะ และขณะเดียวกันคนก็มาวิ่งออกกำลังกายกันเยอะแยะเลยทำให้ดูคึกคักสนุกสนาน ต่างคนต่างเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ แล้วก็มีน้ำร่มรื่นนะคะทำให้เกิดความรู้สึกว่าเปี่ยมด้วยธรรมชาติที่สวยงามนะคะ การออกกำลังกายเช้านี้นะคะ การเดินรอบบึงนะคะ อย่างน้อยสัก 3 รอบ 4 รอบ 5 รอบทุกเช้าก็จะทำให้ท่านสุขภาพแข็งแรง แต่ก่อนอื่นนะคะก็ควรจะมีการ warm up ก่อนนะคะ โดยการยืดเส้นยืดสายสัก 5 นาที เพื่อเตรียมความพร้อมในการออกกำลังกายนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็วิ่งหรือเดินหรือจ็อกกิ้งรอบบึงนะคะ เมื่อจ็อกกิ้งเสร็จแล้วก็อย่าลืมที่จะมายืดเส้นยืดสายเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใสค่ะ Exercise is medicine นะคะ สวัสดีค่ะ